ไปพาไปดู Meta กันหน่อย Meta Share Pop up สิบสอง สิบสองเปอร์เซ็นต์เลยนะ คือ สิบสองเปอร์เซ็นต์ขึ้นเลยนะ เมื่อวานเนี่ย Meta ชื่นมื่นมาก ๆ นะครับ เพราะว่าผลประกอบการดีเยี่ยมนะครับ Mark Zuckerberg ออกมายิ้มร่า และก็มีความสุขนะครับ Earning ของบริษัทเนี่ยไล่ไปก่อนนะ เดี๋ยวค่อยมาว่าเรื่องของสาเหตุอะไรต่างๆ นานากันนะครับ Earning เมื่อวานเนี่ยคาดการณ์ สองจุดศูนย์สาม ประทานโทษซัดไปเลยนะฮะ สองจุดสอง per share สุดยอดนะฮะ ขึ้นไม่ใช่ขึ้นธรรมดา ขึ้นเยอะด้วยนะครับ ในภาวะแบบนี้นะครับ แล้วก็ ยี่สิบเจ็ดจุดหกห้า billion นะฮะ กลายเป็น ยี่สิบแปด จุด ยี่สิบแปด เลยนะ จุดหกห้า billion ขึ้นมา หนึ่ง billion เลยนะ คือ หนึ่งพัน ล้านนะ ก็ต้องบอกว่า revenue ขึ้นเยอะนะครับ earning ดี revenue ดีนะครับเอ่อ daily active user ก็ดีนะครับ ขึ้นนะ daily active user ก็ดี monthly active user ก็พอๆกับเดิมนะครับ แล้วก็ average revenue per user ต่อเอ่อเขาเรียกว่าอะไร รายได้ต่อหัวนะ ก็เพิ่มขึ้นอีกนะสรุปเพิ่มขึ้นทุกตัวนะ มีอย่างมากก็เท่าเดิม เท่าเท่า expectation ก็ต้องบอกว่าเป็นนโยบายที่ดีเยี่ยมนะครับของคุณมาร์คซักเกอร์เบิร์กนะครับ โดยที่ถ้าเราสังเกตเนี่ยปีที่แล้วเนี่ยแกเน้นเน้นเรื่อง Meta นะครับ และแกโดนด่าเช็ดนะฮะ โดนด่าเช็ดว่าบ้าบอนะครับใช้เงินไป สิบ billion นะครับ กับการทำอะไรก็ไม่รู้นะในห้องแลบแล้วเขาไม่มีใครเอาไอ้ Oculus อะไรมาใช้หรอกนะครับ เหมือนแกจะยอมฟังนะ ช่วงหลังๆเนี่ยก็ไม่ได้มีการพูดถึง Meta แล้วก็ดึงดันจะทำ Oculus อะไรเยอะนะครับ โดยที่ล่าสุดเนี่ยตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ยแกก็ประกาศนโยบายนะว่าแกจะเน้นเรื่องของ efficiency นะครับธีมของปีนี้ทั้งปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ย Meta จะเน้นเรื่อง efficiency theme efficiency ก็คือเขาเรียกว่าอะไรเดียประสิทธิภาพของการบริหารจัดการนะครับ จะลด cost จะอะไรก็ว่าไปนะบริหารจะเน้นเรื่องการบริหารที่ดีเยี่ยมนะครับ แล้วก็ไม่ได้พูดถึงตรงตรงไอตัว Oculus อะไรหรือว่าพวก Meta อะไรเยอะแยะมากมายนะครับ ปรากฏว่าพอปรับนโยบายมาแบบนี้เนี่ยก็ถือว่าดีเลยนะ ทุกๆคนก็บอกว่าดีนะ เมื่อวานเนี่ยคุณมาร์คซักเคอร์เบิร์กก็มีการพูดนะ we are we have a good quarter and our community continue to grow นะก็เราเรามี quarter ที่ดีแล้วก็ community ของเราเนี่ยดูเหมือนจะเติบโตขึ้นนะครับ The company is uh, becoming more effect efficient นะครับ ก็อย่างที่บอกเนี่ยว่าใช้คำว่า efficiency ใช่ไหม company งั้นบริษัทก็ efficient มากขึ้น คือมีประสิทธิภาพมากขึ้น so we can build better products faster เราก็เลยสามารถสร้าง product แบบที่ดีรวดเร็วมากขึ้นได้นะครับ put ourselves in strong positions ทำให้พวกเรากลับมาอยู่ในตำแหน่งที่แข็งแกร่งอีกครั้งนะครับ แล้วก็ deliver a long term vision อันนี้ก็ว่าไป ทีนี้ นี่ restructuring ก็ประมาณนั้นนะครับสำหรับคุณ Mark Zuckerberg แผนที่เขามาเน้นเรื่อง efficiency เนี่ยเนี่ย year of efficiency เห็นไหมนี่คือสิ่งที่เขาประกาศเอาไว้นะว่าผมหาคำนี้แหละผมจำได้ผมอ่านแล้วผมอยู่ตรงไหนวะ อ่านมากๆแล้วมึนนะก็ year of efficiency นะปีนี้เป็นปีแห่งการปรับปรุงประสิทธิภาพของบริษัทเลยนะครับก็เรียกว่าดีขึ้นทุกๆดีขึ้นทันตาเห็นพอเปลี่ยน vision ปั๊บบริษัทก็มุ่งไปในทิศทางที่โอเคมากขึ้นนะฮะต้องบอกว่าคำว่าดีขึ้นเนี่ยมันดีขึ้นบนฐานที่ค่อนข้างแย่ก่อนนะฐานมันก็ยังไม่ได้สูงมากฐานมันแย่มันงั้นมันดีขึ้นตรงเนี้ยมันก็สมเหตุสมผลอยู่นะครับแต่หลังจากนี้ จะดีแล้วดีกว่าเนี่ยหรือดีกว่ากว่ามันก็ไม่ง่ายนะครับทำไมฐานมันถึงแย่นะครับจริงๆตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ ป่ะที่โดนแบนจากเอ่อสองพันยี่สิบเอ็ดนะที่โดนแบนจากเอ่อ Apple นะไม่ให้ใช้ตัวข้อมูลนะเรื่องของ privacy นะสังเกตว่าเราถ้าใช้ iPhone เนี่ยเราดาวน์โหลดมาใหม่เนี่ยมันจะถามนะอนุญาตให้ให้ให้ Facebook ใช้ข้อมูลส่วนตัวอะไรหรือเปล่านะครับแล้วคนส่วนใหญ่พอเจอคำถามนี้จะตอบว่าอะไรครับไม่นะฮะพอไม่ปั๊บเนี่ยต้องบอกว่า ทำเอาอัลกอริทึมของ Facebook นี่รวนไปเลยนะการโฆษณาต่างๆมันก็ขาดประสิทธิภาพลงนะแล้วก็รายได้ก็หดหายนะครับเพียงเพียงเพราะเรื่องไอ้ privacy ที่ Apple ไม่ให้ใช้เนี่ยอันนี้คือคือปัญหาหนักของของไอ้ตัว Facebook นะที่เป็นมาก่อนหน้านี้แล้วก็นำพาไปสู่เรื่องของการไปพัฒนาไอ้ Oculus อะไรยาวๆเนี่ยช่วงนั้นก็เสียเงินไปเยอะนะแล้วก็กระแส Meta ก็ไม่ค่อยดีด้วยนะเปลี่ยนเปลี่ยนชื่อบริษัทเป็น Meta เหมือนพอเอาชื่อบริษัทไปเกาะตรงนั้นเนี่ยมันก็ vision มันก็ผิดแปลกไปนะทำให้มันก็เหนื่อยๆแล้วก็ล่าสุดเนี่ยก็มีการ lay off คนงานไปนะครับประมาณ สองหมื่นหนึ่งพัน นะ expected job cut นะก็เอ่อต้องดูก่อนว่าพอเขา cut job ไปแล้วเนี่ยแล้วเขาก็บริหารแบบมีประสิทธิภาพเนี่ย มันจะนำบริษัทฟันฝ่าไปได้หรือเปล่านะอะไรประมาณนี้โอเค เอ่องั้น Meta ค่อนข้างดีนะครับหุ้นก็เด้งขึ้นมาแล้ว โอเคผมพาไปดู Google เล็กน้อยนะครับเพราะมีพาดหัวข่าวจากฝั่ง ซี เอ็น บี ซี นะบอกว่า Google had a Kodak moment นะครับ last year as เอ่อ ตัว Microsoft take a lead in เอ ไอ นะครับเมื่อเมื่อปีที่แล้วเนี่ยตอนที่ Microsoft เนี่ยเข้ามาซื้อ ตัวเอ่อ ChatGPT นะครับแล้วก็ไฮไปทางด้าน เอ ไอ เนี่ยก็ต้องบอกว่าเอ่อ Google ณเวลานั้นเนี่ยมันคล้ายๆกับ Kodak ยังไงไม่รู้นะคือมันใกล้จะใกล้จะเจ๊งอ่ะ Kodak คือเจ๊งใช่ไหมขอบคุณคุณปีเตอร์นะครับสำหรับเอ่อ Super Chat นะครับ คือ Kodak อ่ะ มันเหมือนจะ มันเหมือนมันเจ๊งไงแล้ว Google มันเหมือนมี moment นั้นอยู่แป๊บหนึ่งนะคือตั้งหลักตั้งสติอยู่พักหนึ่งกว่าจะเข็น Product ใหม่ออกมาบาทอะไรเงี้ยก็ว่าไปนะแต่ตอนปีที่แล้วเนี่ยมันเหมือนมันจะเป็น moment of Kodak เลยนะครับคือ ค่อนข้างหนักนะ อยู่ดีก็โดนนำซะงั้นเลยนะจากที่ตัวเองเป็นเจ้าตลาดมาโดยตลอดอยู่ดีก็ มาจากไหนไม่รู้ Microsoft นะฮะ ประมาณนี้นะครับข่าวนี้